สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องตังกวยเหมย channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน แต่วันนี้เรานะคะมาทักทายตอนเที่ยงๆกว่าๆเรานะคะเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จไปเมื่อกี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ 50แล้วเนาะ เรามาทักทายแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาลง YouTube ด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เรานะคะทำคลิปอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลย หรือว่าถ้าใครมีช่องทางที่เด่นไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือ TikTok นะคะ น้องเหมย 2551 และตังกวยเหมย channel ค่ะ วันนี้นะคะ เราเนี่ยดีใจมากเลยทุกคนได้มีผู้ติดตามนะคะ 100 กว่าคนแล้วนะใน TikTok น้องเหมย 2551 เนาะ ส่วนตังกวยเหมย channel ก็ 40 กว่าคนนะคะ ทุกคนก็ให้กำลังใจกันด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ